เนื่องจากที่ว่าในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะครับเราส่งออกนั้นเนี่ยยังติดลบสะสมอยู่นะครับอยู่ที่ลบ 3.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยใน เร่งเครื่องโค้งสุดท้ายตอบว่าเร่งได้แน่นะครับเป็นบวกได้แน่เรามีความมั่นใจสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการส่งออกของประเทศไทยทั้งปี นะครับการส่งออกของประเทศไทยทั้งปีในปีนี้ก่อนนะครับในปี 2566 นะจากการประเมินของทางหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมในแต่ละรายสินค้านะครับแล้วก็การประเมินของทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยเรายังมีความเชื่อมั่นครับว่า คงไม่ได้ติดลบมากนะครับน่าจะอยู่ในช่วงกรอบแคบๆอยู่ที่ประมาณ -1 นะครับ -1 ถึง -1.5 เท่านั้นนะครับ -1 ถึง -1.5 เพียงเท่านั้น เราก็ยังมีความมั่นใจว่าการส่งออกของไทยนั้นเนี่ยน่าจะขับเคลื่อนต่อไปได้เพราะว่ามันไม่ใช่แย่ทั้งหมดเรายังเห็นโอกาสในวิกฤตเยอะมาก ทำไมทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยถึงมีความมั่นใจว่าการส่งออกในโค้งสุดท้ายก็ยังเป็นบวกนะครับเหตุผลเพราะว่าอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าเงินแล้วก็ปัจจัยภายนอกยังอยู่ในการบริหารการจัดการแล้วก็อยู่ใน ไม่มีอะไรที่รุนแรงไปมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามสมมุติฐานนี้ก็จะทำให้การส่งทางด้านสินค้าเกษตรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมันสำปะหลังที่มีการปรับตัวดีขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงน้ำตาลทราย นะครับก็ยังสามารถที่ยังขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสินค้าอุตสาหกรรม ก็คือ สินค้าหลักของเราเลยแหละก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังไปต่อแล้วยังมีความมั่นใจคือรถยนต์และก็ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ แล้วก็เราก็ยังพบว่าทางด้านอาหารนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะผลักดันกันไปต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังน่าจะเป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์ในแต่ละรายอุตสาหกรรมรวมถึงทางด้านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์การส่งออกก็มีลักษณะอันนึงนะครับก็คือว่าเรารับออเดอร์ล่วงหน้าแล้วครับอย่างเช่นณวันนี้เนี่ยบางผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะมีออเดอร์จนถึงเดือนธันวาคมแล้วนะครับแล้วก็ช่วงพฤศจิกายนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่เร่งการผลิตและเร่งการส่งมอบเพื่อให้ทันในก่อนคริสต์มาสเพราะว่าทางลูกค้าปลายทางก็จะหยุดกันเยอะสมมติฐานของเราก็คือในไตรมาส 4 ปี 2566 นี้เราก็น่าจะได้บวก 7% นะครับก็เลยทำให้การส่งออกปีนี้ก็ติดลบนิดหน่อย หลายท่านก็อาจจะกังวลว่าทางด้านสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์นั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรก็ต้องเรียนว่าอันที่หนึ่งนะครับเนื่องจากที่ว่าความรุนแรงนั้นเนี่ยณวันนี้นั้นเนี่ยในต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าพื้นที่นะครับยังไม่ได้ กระจายออกไปแล้วก็คู่กรณีก็ยังจำกัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการส่งมอบหรือว่าการขนส่งทางทะเลนะครับ ทางเรือนั้นเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินกิจกรรมนั้นต่อไปได้ ทางผู้ส่งออกนะครับที่ณวันนี้เนี่ยที่จะต้องปรับตัวอย่างมากนะครับก็คือว่า บริบทนั้นเนี่ยก็คือตลาดเก่าก็คือตลาดเดิมไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือว่าจีนนั้นเนี่ย หรือว่าประเทศในญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะต้องพึ่งพาก็คือว่าในระดับ คือ เราต้องหาตลาดใหม่เพิ่มรักษาตลาดเดิมแล้วต้องหาตลาดใหม่ได้แล้วเราจะบอกว่า <coughs> เดี๋ยวเพิ่มขึ้นรอไม่ได้แล้วครับเราต้องหาตลาดใหม่ ตลาดใหม่นั้นเนี่ย ตะวันออกกลางแต่อย่างน้อยนะครับในเรื่องของศักยภาพของประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางก็น่าจะสามารถขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับทาง ผู้ประกอบการในตะวันออกกลางนะครับเพราะฉะนั้นการส่งสินค้าหรือว่าการส่งออกไปที่ตะวันออกกลางก็ถือว่ายังเป็นตลาดใหม่ที่เราน่าจะยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับอันที่สองนั้นเนี่ยก็คือตลาดในเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าอะไรค่าขนส่ง ค่าระวางต่างๆอย่างที่ท่านผอ.คงฤทธิ์ได้ส่งข้อมูลมาให้ทางไลน์นะครับทางแชทนะครับว่าปัญหาเรื่องของค่าระวางเรือไม่มีในเรื่องของการหมุนเวียนตู้คอนเทนเนอร์ก็เรียกว่าความเสี่ยงต่ำมากนะครับเรื่องของที่จะหาตู้ไม่มีเพราะฉะนั้นปัจจัยความเสี่ยงด้านค่าระวางเรือแล้วก็ในเรื่องของปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ก็คงไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาหาตลาดเพิ่มเติม เร่งรัดนะครับกิจกรรมต่างๆเรื่องของการส่งออกทำงานระหว่างรัฐและเอกชนเพื่อเป้าหมายให้การส่งออกเป็นบวกต่อเนื่องให้มากที่สุดนะครับแล้วเราก็หวังว่าการส่งออกในปีหน้านะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบในเบื้องต้นนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 0-2% แต่หากสถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไปหรือว่า ดูแล้วเราน่าจะมีศักยภาพหาตลาดใหม่ แล้วก็เพิ่มตลาดเดิมได้ด้วยนะครับตัวแปรที่สำคัญคือตลาดจีน นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะมานั่งหารือกันแล้วในเดือนธันวาคมที่จะเป็นออนไซต์แล้วก็เป็นการ แจ้งนะครับตัวเลขการประมาณการส่งออกในปี 2567 อย่างเป็นทางการก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบในต้นเดือนธันวาคม ตัวเลขนั้นเนี่ย ยังเป็นตัวเลขอย่างเบื้องต้นอยู่นะครับบวกแน่นอนครับบวกเท่าไหร่ มาติดตามกันต่อไปในเดือนหน้า